วัสดีค่ะ อภิมหาเศรษฐีทุกๆ ไอ ดี สวัสดีค่ะท่านบอสสวงและภรรยาคู่ชีวิตของท่านและบอร์ดบริหารทุกๆ ไอ ดี ค่ะ ครูบิยองยองยายแสงประสิทธิ์ on air ที่สัตหีบชลบุรีตอนนี้จอดอยู่ที่ตลาดค่ะยังไม่ได้กลับเข้าถึงบ้านนะคะด้วยหน้าที่เรารู้ว่าต้องทำอะไรในเวลานี้นะคะ ในเรื่องของอดีตเนาะถ้าจะพูดมันก็คือเรื่องเดิมที่มันไม่ได้โกหกใครนะคะ Why I join ทำไมต้องทำ OxCash ขอบคุณมากๆค่ะกับโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของการได้รับมา ขอบคุณโค้ชอ๋องปณิสราคำพีระโค้ชเป๊กอธิปัตย์ถ้วยงามผู้แนะนำตรงของครูบิยอง upline สายลุยสายจวดเริ่มต้นจากการทำ OxCash นะคะ คำเดียวด้วยรัก รักโค้ชเป๊กที่เป็นเหลนชายแท้ๆด้วยสายเลือดนะคะตัดใจไม่ยากเลยในตอนเริ่มต้นแต่หลังจากที่ได้สมัครแล้วด้วยเงิน ห้าพัน บาทบอกโค้ชเป๊กว่าเอาไปทำให้ยายทียายไม่รู้เรื่อง โอ ซี เป็นยังไงไม่เข้าใจ ทำให้ยายหน่อย จะต้องใช้หนี้ซ้ำไปเงินหนึ่งไอ้เงิน ห้าพัน บาทโค้ชเป๊กบอกว่าอย่าเพิ่งใช้คุณยายไปต่อยอดก่อนก็ส่งให้โค้ชเป๊กไปจาก ห้าพัน วันนั้นค่ะเกือบจะล้านแล้วค่ะทุกท่านขอบคุณมากๆกับโอกาสที่ดีด้วยการทำธุรกิจนะคะในตอนเริ่มต้นขอบคุณมากค่ะกับทีม TikTok สามสายที่มาด้วยกันนะคะลูกลงสาม ไอ ดี ปัจจุบันยังอยู่ครบค่ะแล้วก็แตกแขนงไปเป็นลูกหลานเหลนหลนเยอะแยะมากมายคนมากๆค่ะ และในเวลานี้นะคะด้วยทีมฟินิกซ์ด้วย upline สาย ส่งความรักความรวยให้กับเราทั้งทีมนะคะขอบคุณท่านค่ะ President นุสาท่านทรงศักดิ์เดชนมสังกลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เติบโตขึ้นกลายเป็นทีมที่ตามมาญาติพี่น้องนะคะ เป็นแม่ของโค้ชเป๊กเป็นพี่ชายพี่สะใภ้ห้าสาย และปัจจุบันตามมาค่ะดึงดูดนักธุรกิจเดิมในธุรกิจบริษัทภาคสินค้าอีกสองสายเป็นกี่สายแล้วคะท่าน และตอนนี้ค่ะดึงดูดมาจากที่ทำงานของสามีข้าราชการทหารเรืออีกกี่สายแล้วคะท่าน นี่คือการทำมันจริงๆค่ะนี่คือการทำมันสุดฤทธิ์สุดเดชสุดใจไม่สนใจ TikTok แล้วค่ะเวลานี้ไม่ทำคลิปแล้วค่ะขอบคุณมากๆกับทุกห้องเรียนรู้ออนไลน์ออฟไลน์ขอบคุณมากๆค่ะทั้ง downline ทุกๆ ไอ ดี sideline ทุกรหัสเราหล่อหลอมเป็นทีมเดียวกันนั่นคือ จี เอส ที เก้าห้า ดีใจค่ะกับ Ox Wallet ที่จะได้รับที่จะได้เป็นของตัวเองใน OxCash นะคะวันที่สามสิบแน่นอนค่ะทีมเราตบเท้าเข้าไปที่งานเฉลิมฉลองด้วยทั้งหมดชั้นลูกนะคะ สี่ ไอ ดี ห้า ไอ ดี กำลังเคลียร์เวรยามอยู่ค่ะทุกท่านขอบคุณที่สุดค่ะกับโอกาสของทำธุรกิจไร้ตัวกลางเป้าหมายชัดเจนค่ะเก้าสิบไปแน่นอนชัดเจนค่ะไปเลยค่ะต่อเลยค่ะมนุษย์เงินล้านบนเวทีแล้วพบกันนะคะคืนไหมค่ะสวัสดีค่ะ